สวัสดีครับทุกท่านครับ หลังจากที่เราไปเปลี่ยน ลูกปืนใบปั่นข้างขวา ของใบปั่นนะแล้วก็ซีล ไดหมู ก็ โดนไปประมาณ สามพันหกร้อย เน็ตๆครับเมื่อวาน แต่วันนี้ก็มา ปั่นเลย ใส่บันใส่ใบด้านหน้ามาด้วยนะครับ อ๋อแล้วก็ใส่เหล็กข้างในไปด้วยครับประมาณสี่นิ้วตลอดยาวใบปั่นนะครับ ขี้โคลนมันกระเด็น กว้างก็ประมาณสักสี่ห้านิ้วนะครับยาวตลอดใบปั่นนะครับ นี่นะครับสภาพนาน้ำ เต็มแล้วครับ พร้อมที่จะปั่นแล้วทีแรกว่าจะทำนาปี เปลี่ยนใจแล้วมาทำพวงทวีกลัวหมุนเงินไม่ทัน ยังไม่รู้เบอร์อะไรนะข้าวพวงทวีครับ ก็ใช้งานก็มีการสึกหรอธรรมดาครับก็หัวน็อตนี่สึกหมดเลยต้องใช้แก๊สเป่าอย่างที่เห็นเมื่อวานนี้ครับ จากคลิปที่แล้วนะครับ เดี๋ยวพอปั่นเสร็จก็จะเอาใบด้านหน้าเนี่ย ตรงไหนสูงๆก็จะปราบลงมาที่ต่ำๆ ดินค่อนข้างจะแข็งนะครับ ขนาดใช้รถไถใหญ่ไถไปล้วงแล้วนะครับเนี่ย นี่นะครับยามว่างๆก็ไปรับจ้าง ก็เอาเงินมานี่แหละวนเวียนอยู่เนี่ย ซ่อมอะไรมั่งเติมน้ำมันมั่ง ก็ไม่ได้ ร่ำได้รวยอะไรแล้วครับพอประมาณ พอได้กินได้ใช้ครับ ก็นี่แหละครับชีวิตชาวนาเรา ทำทำกันไป ถ้าไม่ทำนาแล้วไม่รู้ไปทำอะไรครับทำอย่างอื่นไม่เป็นแล้วครับ นี่แหละครับยามว่างก็ไปรับจ้างเอามาเป็นค่าปุ๋ยค่ายา ค่าน้ำมัน ราคาข้าวขนาดนี้บ้านผมนี่ ราคายังไม่ถึง แปดพัน เลยครับ ฝากผู้ที่มีหน้าที่เกี่ยวข้องเลยครับโอ้โห สักข้าวราคาสักตันละพันอะไรตันละหมื่นห้าจะไม่ว่าอะไรสักคำเลยเนี่ย ไปทำกันไปนะครับอย่าหาคำว่ารวยเลยชาวนาเรา โอ้โหดินค่อนข้างจะแข็งนะครับแข็งมากๆ นี่ขนาดใช้รถไถใหญ่ไถไปล้วงแล้วครับเนี่ย โอ้โหดินแข็งมากๆเลยครับ แม่ถ้าเป็นรถย่ำเนี่ยสบายเลยดินแข็งเป๊กเลย แต่นี่ไม่ใช่รถย่ำครับเดี๋ยว พรุ่งนี้ก็ ปั่นปิดท้ายแหกร่องหวานเลยครับ นี่สูบน้ำไว้เต็มแล้วครับ พรุ่งนี้ก็ปั่นปิดท้ายโน่นนี่เครื่องสูบน้ำนะสูบมาจากคลองครับข้างๆมีคลอง สูบน้ำได้ น้ำไม่ขาดครับ เป็นไงครับคณาแกวิ่งเองครับ ไม่มีหญ้าสักต้นเลย แม่พอได้ลูกปืนใหม่เข้าไปเข้าปั่นนิ่งเลย โอ้แข็งมากๆครับ เอาละครับใกล้จะเสร็จแล้ว มาเราก็จากลาเพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่โอกาสหน้านะครับขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามสวัสดีครับ